ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่ 85 เสด็จนิวัติมาตุภูมิ หรงเถียนโต้ผ่านรอยยิ้มแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เหมียวกวงสามารถเดินทางเข้าเมืองอย่าง สง่าผ่าเผยเช่นนี้ได้อะไรล่ะเหมียวกวงยอมตกลงเสกสมรสกับโปฉินและเป็นพระชายาของโปฉินอย่างไรเล่า ข่าวที่เกินความคาดหมายไปไกลนี้ทำให้สมองของเฟิงหมิงหยุดทำงานไปหลายวินาที เรียวคิ้วขมวดมุ่นพร้อมกับที่เจ้าตัวละลำละลักเจ้าอย่าลืมไปสิว่า ตอนที่เหมียวกวงจับตัวข้าครานั้นนางทั้งหลอกลวงโปฉินทั้งฆ่าองครักษ์ของโปฉิน แถมยังทำร้ายโปฉินอีกถึงโปฉินจะชอบเหมียวกวงก็จริงแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนั้นเขายังจะแต่งงานกับนางได้อีกหรือ หรงเถียนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยข้าทำเป็นไม่สนใจเจ้า10 วันแถมยังสั่งสอนเจ้าด้วยการทำตัวดุใส่ แต่ตอนนี้เจ้าก็ยังนั่งตักข้าได้อย่างสบายอารมณ์ไม่ใช่หรือคำพูดนั้นเฟิงหมิงหน้าตาแดงก่ำแล้วลุกพรวดขึ้นจากตักของคนรักราวกับแมวถูกเหยียบขนดหาง เลี่ยเอ๋อเข้ามานั่งฟังทุกคนปรึกษากันอยู่ตรงมุมรถม้าทันทีที่รู้ข่าวเห็นท่าทางเขินอายของเฟิงหมิงก็หันไปยักคิ้วหลิ่วตากับพี่ชายและแอบปิดปากกลั้นหัวเราะเฟิงหมิงพยายามคิดใคร่ครวญอีกครั้งแต่แล้วก็ยังต้องส่ายหน้าถึงโปชินจะไม่ติดใจอะไรแต่ถ้าอ๋องแห่งโปเจียนจะต้องไม่ยินยอมแน่หรงเถียนอธิบายช้าๆเร่อเยียนบาดเจ็บสาหัสหากแม้นมันตายไปหมิวกวงก็จะกลายเป็นผู้ปกครองเพียงหนึ่งเดียวของรัฐหลีทันทีหากแต่งลูกสะใภ้สักคนแล้วสามารถได้รัฐเพื่อนบ้านแข็งแกร่งเยี่ยงนั้นมาไว้ในมือก็เท่ากับได้ครองรัฐอันทรงอำนาจโดยไม่เปลืองกำลังเลยแม้แต่น้อยเต้าแห่งโปเจียนเป็นกษัตริย์ มีหรือจะคิดเรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่ได้หรือแต่โปเจียนมีองค์ชายทั้งสี่พระองค์แถมโปชินยังเป็นองค์ชายที่รักอิสระที่สุดไม่เคยมีความคิดอย่างเป็นต้าอ๋องเลยสักนิด เมื่อเห็นเฟิงหมิงยังขบปัญหาไม่แตกเลือไม่แตกเลืออดจะแทรกขึ้นมาไม่ได้ ท่านอ๋องสงสัยซื่อเกินไปแล้วกระหม่อมเคยทูลไปแล้วแต่ว่าสตรีอย่างเหมียวกวงนั้นไม่ควรจะปล่อยไปง่ายๆด้วยนิสัยมากเล่ห์ของนาง หากนางจะยอมรับปากแต่งงานกับโปชินย่อมต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนตำแหน่งไทเฮาในอนาคตเพื่อที่จะยึดครองโปเจียนในการต่อไปอย่างแน่นอนจะบาโปชินนั้นอยากแต่งนางเป็นเมียใจจะขาดถึงนางสั่งเป็นสามัญชนก็คงยินดีทำโดยไม่มีข้อโต้แย้ง นับประสาอะไรกับสละความเป็นอิสระในชีวิตและสืบทอดบัลลังก์ต้าอ๋องเล่าไปเยียค่ะในบรรดาองค์ชายทั้งสี่พระองค์ของโปเจียนที่มีแต่องค์ชายสามโปชินเท่านั้นที่เป็นโอรสที่ถือกำเนิดจากฮองเฮา ดังนั้นจึงเป็นโอรสที่ตาอ๋องแห่งโป๋เจียนและฮองเฮาโปรดปรานเป็นพิเศษและหวังให้ขึ้นสืบทอดบัลลังก์ เสียงทุ้มของหรงหูดังขึ้นดังนั้นหากเงื่อนไขในการเสกสมรสของเมียวกวงคือการให้โปฉินเป็นองค์ชายรัชทายาทก็ย่อมต้องได้รับการสนับสนุนจากฮองเฮาแห่งโป๋เจียนอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าผู้ใดก็หวังจะเห็นโอรสตนขึ้นครองบัลลังก์กันทั้งนั้นจากที่คนอื่นวิเคราะห์มาดูเหมือนว่าเงื่อนไขของเมียวกวงจะตรงกับความต้องการของทุกฝ่ายพอดีดังนั้นต้าอ๋องแห่งโป๋เจียนฮองเฮารวมทั้งตัวโป๋ฉินเองจึงดอนเข้าไปติดกับนางทั้งนั้นเฟิงหมิงคิดแล้วให้รู้สึกร้อนรนกว่าเดิมแต่แล้วเขาก็ยังส่ายหน้าไม่ถูกสิต้าอ๋องแห่งโป๋เจียนเคยตรัสไว้แล้วว่าจะเลือกรัชทายาทอย่างเป็นธรรมแถมยังตั้งเงื่อนไข3ข้อในการเลือกรัชทายาทอีกด้วยเลี่ยเอ๋อหัวเราะเงื่อนไขพิลึกพิลั่นเยื้องงั้นผู้ใดจะทำได้สำเร็จตามเงื่อนไขหรือไม่ก็หยุดตาอ๋องออกโอดเองแล้วยังจะเรียกว่ายุติธรรมได้อีกหรือพะยะค่ะแต่ทว่าหรงเถียนยั้งคำพูดของคนรักด้วยการรั้งร่างฝ่ายนั้นให้มานั่งบนหน้าขาตัวเองใหม่เฟิงหมิงเหตุใดเจ้าถึงได้รู้ร้อนรนนัก เจ้าของชื่อนิ่งเงียบเป็นนานก่อนจะกัดริมฝีปากล่างถ้าการคาดเดาของพวกเราไม่ผิดพลาดลีกับโป๋เจียนก็จะเกี่ยวดองกันผ่านความสัมพันธ์ทางเครือญาติแล้วเฉลยก็ตกอยู่ในอันตรายแน่ๆถูกต้อง เฟิงหมิงรู้สึกหมดแรงขึ้นมาเสียดื้อๆจึงได้ยวบตัวซบอิงอยู่กับแอ่นอกข้างและพูดด้วยเสียงหม่นหมอง หลงเถียนตอนนั้นที่เหมียวกวงยอมเสี่ยงตายเดินทางเข้าวังหลวงแห่งชีเล๋ยจะยอมปล่อยนางไปเพราะข้าใช่ไหม ไม่ใช่โกหกนั่นเป็นการตัดสินใจของข้าเองแต่ข้าก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเจ้าใช่ไหมล่ะเลี่ยเอ๋อก็ร้องหูหันไปสบตากันไม่เห็นว่าไม่ใช่เรื่องของตนแล้วก็พากันออกไปเงียบๆอย่างรู้งานในรถม้าถูกประคมด้วยความเงียบอยู่ครู่หนึ่งเฟิงหมิงเงยหน้าขึ้นมาเสีย ในหัวเจ้ากำลังคิดเรื่องไม่ควรคิดเรื่องใดอีกเล่าแต่ว่าฝ่ายนั้นเอาแต่ซุกหน้าอยู่กับแผงอกป้าไม่ยอมแม้แต่จะช้อนตาขึ้นมองและนิ่งไปนานก่อนขึ้นมาด้วยเสียงหม่นซึมว่าหลงเถียน ข้าอยู่นี่ถ้าหากข้าไม่ใจอ่อนและปล่อยตัวอันตรายอย่างมิควงไปก็คงจะดีสีหน้าน้ำเสียงของคนพูดเต็มไปด้วยความสำนึกผิดทำให้หลงเถียนอดจะอดยิ้มแล้วส่ายหน้าไม่ได้ เฟิงหมิงเจ้าดูสิตาอ๋องหนุ่มลูบศีรษะคนรักและแก้เชือกมัดผมออกปล่อยให้เส้นไม้นุ่มสีดำกลับและยาวเหยียดไหลผ่านง่ามนิ้วก่อนจะทิ้งตัวลงมา หมิวกวงเป็นแค่คณิษฐาของเร่อเหยียนเป็นองค์หญิงแห่ง <laughs> ไม่องค์หญิงเป็นองค์หญิงแห่งหรีนางเทียบไม่ได้แม้แต่กับผมสักเส้นของเจ้าเฟิงหมิงเค่นยิ้มแต่ว่าตอนนี้นางไม่ได้เพียงแค่คณิษฐาของเร่อเหยียนกับองค์หญิงแห่งหลีแต่ยังเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทโปฉินและเป็นว่าที่ฮองเฮาแห่งโปเจียนอีกด้วย ถึงแม้ว่าสถานะของนางจะเปลี่ยนไปบ้างถึงแม้อำนาจในมือนางจะเพิ่มมากขึ้นแต่ทว่าหรงเถียนขบนิ้วก้อยเล็กเรียวของฝ่ายตรงข้ามข้าของนางยังไม่เท่าปลายก้อยของเจ้าอยู่ดีเฟิงหมิงนิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาถามปลายก้อยของข้ามีค่ามากกว่าฮองเฮาทั้งคนอีกหรือแน่นอนหรงเถียนที่เจ้ากัดนิ้วข้าเมื่อกี้นะข้าเจ็บนะเฟิงหมิงช้อนตามองอีกฝ่ายหรงเถียนหัวเราะในคอด้วยเสียงทุ้มต่ำข้าไม่ได้ชิมรสชาติของหมิงอ๋องมานานแล้วช่างเป็นปลายนี้ได้หอมหวานเหลือเกิน ดวงตาคมกล้าและท่าทางสง่างามของคนรักทำให้ความรู้สึกหวานๆเอ่อล้นเอ่อขึ้นมาท่วมใจ เฟิงหมิงให้ความร่วมมือกับการเล้าลมนั้นอย่างห้ามใจไม่อยู่จังหวะที่เขาเพิ่งจะขบกัดติ่งหูของต้าอ๋องหนุ่มไปนั้นเสียงฝีเท้าม้ากระดังมาได้ยินจากด้านนอกคะเนดูแล้วน่าจะเป็นฝูงม้าอย่างน้อย100ตัวขึ้นไปจากที่ดังอยู่ไกลๆจากนั้นก็ไล่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆฝีเท้าม้านับร้อยตัวที่ห่อตะบึงส่งผลให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั้งบริเวณ องค์หญิงเหมียวกวงแห่งหลีเสด็จแล้วจงเปิดประตูเมืองถวายการต้อนรับองค์หญิงเสียงนี้เป็นเสียงของนายด่านเมื่อครู่นั่นเอง หรงเถียนแหวกชายม่านหน้าประตูรถม้ามองออกไปด้านนอกเล็กน้อยแล้วยิ้มเย็น จัดขบวนมาเสียใหญ่โต องค์หญิงเหมียวกวงถึงนางจะยังไม่ได้เสกสมรสกับโป๋ฉินอย่างเป็นทางการทว่าโป๋เจียนก็มอบอภิสิทธิ์ของเชื้อพระวงศ์ให้นางแล้วแสดงว่าฤกษ์เสกสมรสจะต้องถูกกำหนดเอาไว้แล้วเป็นแน่ เฟิงหมิงเดินตามออกไปเอาแก้มแนบแก้มกับหรงเทียนและมองลอดช่องว่างข้างม่านไปด้วยกันข้านึกสงสัยขึ้นมาเรื่องหนึ่งในเมื่อเหมียวกวงเป็นถึงว่าที่ฮองเฮาแห่งโป๋เจียนเหตุใดนางถึงต้องเดินทางผ่านเมืองหน้าด่านเล็กๆของโป๋เจียนด้วยตัวเองใช่หรือไม่ แม้แต่เฟิงหมิงก็ยังอดจะชื่นชมต้าอ๋องหนุ่มไม่ได้เขามองฝ่ายนั้นอย่างประหลาดใจครู่หนึ่งก่อนจะงึมงำบางครั้งข้าละสงสัยจริงๆว่าเจ้ามานั่งในหัวใจหัวข้าหรือไงกันหรงเถียนยกยิ้มอ่อนโยนหาใช่ในหัวไม่ปลายนิ้วเรียวยาวเคาะตรงตำแหน่งหัวใจคนรักมาเบาแล้วกระซิบตรงริมหู แต่ข้าอยู่ในนี้ต่างหากเล่า คำพูดหวานๆได้ยินทำให้สมองของเฟิงหมิงขาวโพลนไปหมดเขาเอนกายอิงร่างสูงอย่างไร้เรี่ยวแรงต่อต้านดื่มด่ำกับไออุ่นที่ฝ่ายนั้นส่งทอดมาให้แล้วยิ้มค้างอย่างมีความสุขอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะคิดอะไรออกไม่นะมัวแต่คิด ไม่นะมัวแต่ติดกับดักเจ้าอย่างนี้ไม่ได้เจ้ายังไม่ได้บอกเลยว่าทำไมเมียวกวนถึงต้องเดินทางมาเมืองเล็กอย่างหานกุยด้วย หรงเถียนทำท่าเหมือนไม่ได้ยินคำถามนั้นเขาได้แต่ทอดสายตามองลอดม่านออกไปด้านนอกแล้วพิจารณากระบวนรถมาอันหรูหราอลังการของเหมียวกวงที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประตูเมืองมากขึ้นทุกขณะเสียงเฟิงหมิงค่อยๆถามอย่างระมัดระวังดังอยู่ข้างหูเจ้ากำลังปิดบังเรื่องไม่ดีไม่ให้ข้ารู้อยู่หรือเปล่า หรงเถียนยกยิ้มจะมีเรื่องอันใดไม่ดีเล่าก็แค่จุดประสงค์ในการเดินทางมาหาคุยของหมิวกวง ข้าเองก็กำลังคิดอยู่เพียงแต่ตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เท่านั้นว่าแล้วก็ลูบผมคนรักแรงๆพักนี้เจ้าช่างสงสัยช่างระแวงไปเสียทุกอย่างเป็นเพราะเหตุใดกันหรือ ก็ใครใช้ให้เจ้าเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้กันเล่าข้าก็ต้องคิดมากอยู่แล้วสิ คิดมากเรื่องที่พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนั้นมานานแล้วนะหรือหรงเถียน เฟิงหมิงกำลังคิดจะฝากรักคนพูดสั่งมาแต่ฝ่ายนั้นก็พูดด้วยเสียงหนักขึ้นมาเสียก่อน เงียบก่อนว่าแล้วก็เพ่งตามมองออกไปนอกรถด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นเฟิงหมิงชะงักได้มองตามสายตาของคนรักออกไปบ้างขบวนมาถึงประตูเมืองแล้วในขบวนประกอบด้วยรถม้า10 กว่าคัน ที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหราสวยงามใบโยงเข้ากันด้วยเป็นแถวเดียวเมียวกวงก้าวลงจากรถม้าคันหน้าสุดโดยมีนางกำนัลนับสิบล้อมกายและองครักษ์นับร้อยเดินตามอยู่ข้างหลังในมือถือดาบมับวาวที่พร้อมจะใช้ป้องกันได้ทุกขณะ หากชาวบ้านคนไหนอยากเห็นขบวนให้ถนัดตาและก้าวเข้ามาใกล้แล้วก็จะต้องถูกแส้ฟาดไล่ให้พ้นทางกันเป็นทางนั้นและแน่นอนว่าเมื่อมีฝูงชนกระดองขาเสียงซุบซิบไปไม่ได้นางเป็นใครกันนะคงเป็นพระสนมเสียกระมังเลี้ยวไหลนะ ไม่เคยเห็นองค์หญิงแห่งนี้ไรนี่แหละองค์หญิงเหมียวกวงรัฐนี้ไม่ใช่รัฐอริหรอกหรือที่ผูกปากเสียเรื่องบ้านเรื่องเมืองไรอย่างเราจะมาพูดได้หรือเจ้าอยากตายหรืออย่างไรกัน เหมียวกวงในชุดทรงแบบราชนิกูลหลีย่างเท้าเหยียบพรมแดงหน้าประตูเมืองที่ปูไว้เพื่อนางโดยเฉพาะท่าทางสง่างามในขณะที่ดวงตาคมกริบของหรงเถียนเพ่งมองนางจากรถม้าที่จอดอยู่ไกลๆโดยตลอดทุกความเคลื่อนไหวของนางจึงอาจรอดพ้นสายตาเต้าอ๋องหนุ่มไปได้ เฟิงหมิงกระซิบเสื้อผ้าที่องครักษ์ผู้นั้นสวมดูเหมือนเครื่องแบบองครักษ์วังหลวงแห่งโป๋เจียนเลยนะเป็นเครื่องแบบราชองครักษ์แห่งโป๋เจียน เฟิงหมิงอุทานถึงกับใช้ราชองครักษ์เลยหรือมีแต่ทหารที่มีความดีความชอบในการศึกสงครามหลายครั้งและมีชาติตระกูลเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานแต่งตั้งจากเต้าอ๋องแห่งโป๋เจียนให้เป็นราชองครักษ์หลวงเท่าที่ข้าได้ยินมาราชองครักษ์หลวงจะขึ้นชื่อเรื่องฝีมือและความองอาจกล้าหาญมีความรับผิดชอบและอำนาจเหนือกว่าองครักษ์ระดับอื่น และมีหน้าที่คอยถวายอารักขาต่อองค์แห่งโป๋เจียนเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่หรือหลงเทียนมุนหัวคิ้วเข้าหาการดูจากการปรากฏตัวของหมิวกวงแล้ว เห็นได้ชัดว่าการคาดเดาของพวกเราถูกต้องทั้งหมดมีหนำซ้ำทางโป๋เจียนก็ให้ความสำคัญกับการอารักขาว่าที่ฮองเฮาคนนี้อย่างเต็มที่เฟิงหมิงหันไปมองคนรักเอ่ยถามอย่างสงสัยว่า มิกกี้เจ้าทำหน้าเครียดมาเพราะแค่เห็นราชองครักษ์พวกนี้เท่านั้นนะหรือคู่สนทนาถอนหายใจเฮือกหนึ่งข้าเผอิญไปเห็นคนรู้จักคนหนึ่งยืนอยู่ในกลุ่มชาวบ้านเข้าต่างหากแล้วใครหรือเจ้าลองเดาดูสิให้ข้าเดาอีกแล้วหรือเนี่ยเฟิงหมิงอุทานแล้วแกล้งประสานมือคำนับตาอ๋องยังชีเล๋ยผู้ยิ่งใหญ่ข้ารู้ตัวดีว่าไม่ฉลาดเท่าเจ้าหรอกเพราะงั้นอย่าใช้วิธีนี้ทำลายศักดิ์ศรีของข้าเลยจะได้ไหม ข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าในบรรดา12รัฐเจ้ารู้จักใครบ้าง ตาองค์หนุ่มตบหัวฝ่ายตรงข้ามเบาๆเป็นเชิงสั่งสอนเจ้าควรจะใช้สมองให้มากหน่อยสิอย่าได้ลืมว่าตอนนี้เจ้าเป็นถึงหมิงอ๋องแห่งชีเล๋ยยอดปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือก็ใช้สมองแล้วมันเหนื่อยนี่นะเฟิงหมิงแลบลิ้นเล็กสีแดงสดของตนแล้วทำหน้าเบ้ก่อนพูดต่อน้ำเสียงเจ้าเล่ว่า แต่ถ้ามีรางวัลก็ไม่แน่นะหรงเทียนขมวดคิ้วขอบแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลกันด้วยหรือได้จะต้องการสิ่งใดแล้ว ฝ่ายตรงข้ามมีท่าทางกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีรีบตอบถ้าหากข้าเดาถูกแล้วก็คืนนี้จะต้องยอมให้ข้ากอดด้วย แต่ถ้าทายว่าหากว่าทายผิดต่อแต่นี้ไปผู้ใดฝ่ายกอดผู้ใดต้องขึ้นอยู่การใช้ของข้าแต่ผู้เดียวต้องนุ่มรีบยื่นเงินค้างกลับทันที เฟิงหมิงทำหน้านิ้วคิ้วขมวดคิดสารตะอยู่เป็นนานสองนานก่อนจะกัดฟันรับคำได้ข้ายินดีรับเงินข้าเจ้าห้ามยักท่าด้วยมาประสานมือทำสัญญากันเลยข้าไม่ชอบยักท่าเท่าเจ้าหรอกนะหลังจากที่ทั้งคู่ประสานมือเข้าหากันสามครั้งหรงเทียนก็พูดขึ้นเอาละเอาละเจ้าลองเดาสิว่าคนที่ข้าเห็นคือผู้ใดข้าให้โอกาสเจ้าสามครั้ง หากเจ้าตอบผิดทั้งสามครั้งก็ต้องรักษาคำสัตย์อย่าได้โยกโยเป็นอันขาดคำถามยากขนาดนี้ต่อแต่ให้เดาได้แค่สามครั้งนี้นะฮะคนที่เจ้าเห็นในกลุ่มชาวบ้านเมื่อกี้น่าจะเป็น เฟิงหมิงแกล้งทำท่ากินสมองคิดอยู่นานก่อนจะหัวเราะเสียงดังอย่างผู้มีแผนหยุดใจชิงติ่งเต้าแห่งถงใช่ไหมล่ะ หรงเทียนชะงักกึกเหตุใดเจ้าถึงเดาถูกว่าเป็นเขาหรือก็พอข้าเองก็เห็นเขายืนปะปนอยู่กลุ่มชาวบ้านเหมือนกันนะสิแต่ฝีมือการพรางตัวของรัฐถงกังงั้นเทียบกี่เล็บเหมียวกวงยังไม่ได้เลยสายตาของเจ้าเฉียบคมขึ้นถึงเพียงนี้เชียวหรือแต่ก่อนหน้านี้เจ้าไม่เคยพบชิงเตียงแห่งใดยังรู้ว่าเป็นเขาล่ะผู้ชนะยังเฟิงมิ่งกล่าวลอยหน้าลอยตาด้วยความปลาบปลื้มพอได้ยินคำถามของหรงเทียนก็ทำเป็นถอยหลังไปหนึ่งก้าวโค้งคำนับหรงเทียนอย่างคล่องแคล่วและแกล้งดัดเสียงเลียนแบบพวกชิวเย่ ต้องขอบพระทัยที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งให้หลงหูมาเป็นอาจารย์ของกระหม่อมเพราะตอนที่หลงหูสอนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับรัฐต่างๆให้นั้นก็ได้บังคับกระหม่อมจำภาพเหมือนตาอ๋องทั้ง12รัฐไว้ด้วย หรงเถียนที่รักคืนนี้ข้าจะรักเจ้าให้มากๆเลยเชียวแล้วพอถึงท้ายประโยคเจ้าตัวแกล้งทำเสียงห้าและท่าทางลำพองเรื่องของรางวัลที่ว่าห้ามกลับคำนะห้ามกลับคำมาหรงเถียนที่รักไหนไม่ข้าจูบทีสี ระหว่างที่กำลังหยอกล้อกันอยู่นั้นเสียงฝีเท้าม้ากระดังขึ้นพร้อมกับที่รถม้าที่ทั้งคู่โดยสารอยู่เคลื่อนตัวไปช้าๆหลงหูชักม้าเข้ามาขนาบด้านข้างรถและรายงานเสียงต่ำผ่านม่านหน้าต่างว่าหมิวกวงเข้าเมืองไปแล้วพะยะค่ะเพลานี้ประตูเมืองเปิดเรียบร้อยแล้วหาที่พักเสียก่อนจากนั้นก็ส่งคนไปจับตามองความเคลื่อนไหวของหมิวกวงหรงเถียนสั่งพะยะค่ะ เดี๋ยวก่อนหลงหูเฟิงหมิงรัวเสียงสั่งจากหลังม่านเหมือนจุดประทัดจำไว้ให้ดีว่าพักแรมในหานกุยคืนนี้จะต้องหาโรงเตี๊ยมชั้นหนึ่งเรื่องพักห้องที่หรูหราสุดแล้วก็ช่างมันเถอะหานกุยเล็กกระจิ๋วเลี้ยวแค่นี้คงมีโรงเตี๊ยมชั้นหนึ่งเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจหรอก ที่สำคัญที่สุดคือต้องหาเตียงที่นอนสบายสบายให้ข้าโอ้โหน้ำเสียงร่าเริงสะดุดกึกกระทันหันดูท่าของเพราะเจ้าตัวถูกใครดึงหูให้อีกแล้วกระมัง เลี่ยเอ๋อและหลงหูขี่ม้าขนาบตัวรถทางซ้ายขวาพอได้ยินที่เฟิงหมิงสั่งองครักษ์ผู้น้องกระถามอย่างประหลาดใจเหตุใดวันนี้ท่านอ๋องได้ทรงอารมณ์ดีเช่นนี้เล่าไปอยากคาดด้วยใบหูตัวเองยังถูกหรงเถียนดึงเอาไว้เฟิงหมิงจึงไม่อาจพูดออกมาตามจริงแต่ส่งเสียงอึกอึกอักอักออกมาจากรถม้าเพราะคิดว่าอีกเดี๋ยวพอออกจากหานกุยแล้วข้ามชายแดนเข้าเขตยงเหยียนได้เมื่อไรข้าจะได้พบพอชิวหลานแล้วล่ะสิเฮ้อพูดแล้วคิดถึงชิวหลานจริงๆเอ้ยเลี่ยเออเราะ <laughs> ในกอถ้าเอาสงคิดถึงเชียวเย่ก็เชียวชิงก็พอแล้วบรรยากาศเพราะมีใครบางคนคิดถึงชิวหลานให้อยู่แล้วโอ้โห ร้องโหที่ไม่รู้ชักมาอ้อมมาอีกด้านตั้งแต่เมื่อไรฟาดแส้เคี้ยนมาใส่พวกน้องชายที่หนึ่งประตูเมืองเปิดแล้วเข้าเมืองได้แล้ว กว่าจะเข้าเมืองไปส่งสินค้าได้วันนี้ถูกนายด่านายท่านด่าแน่ๆเลยเราสามัญชนถูกกักไว้หน้าประตูพากันรีบร้อนเข้าเมืองขบวนรถม้าพวกค้าเต็มด้วยสินค้าต่างๆเคลื่อนขบวนปะปนกับฝูงชนเข้าไปในเมืองเสียงคนเสียงม้าดังได้ยินไม่ขาดหัวเพิ่มบรรยากาศคึกคักให้กับเมืองหานกุยได้ทันตา เมืองหน้าด่านเล็กๆของโป๋เจียนเมืองนี้คงไม่เคยเป็นที่รวมตัวของบุคคลสำคัญมากเท่านี้มาก่อนกระมัง ชอบตอนนะครับขอบคุณครับ